สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld เคยคิดเล่นๆไหมคะว่า รูปร่างหน้าตาของเรานั้นดูจะธรรมดาเกินไป ถ้าคุณเคยคิดแบบนั้นอยู่แล้วก็แอดจะพาไปชมนะคะ คนเหล่านี้กันค่ะ ซึ่งพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตัวเอง ให้กลายเป็นคนที่ดูโดดเด่นในแบบของพวกเขาเอง ลองไปชมกันดูนะคะว่า พวกเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางไหน แล้วมันจะดูดีขึ้นมาจริงๆ อย่างที่เขาคิดเอาไว้หรือเปล่านั้น ไปชมกันเลยค่ะ แอมเบอร์ลุก สำหรับสาวสวยอย่างแอมเบอร์ลุกชาวออสเตรเลียนะคะวัย 25 ปีคนนี้ เรียกได้ว่าแม้เธอจะมีความสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่สำหรับเธอเธอยังคิดว่ามันธรรมดาเกินไปค่ะ ซึ่งเธอนะคะได้เริ่มหลงใหลในการสักแล้วก็การเจาะมาตั้งแต่อายุได้ 16 ปี เรียกได้ว่าเริ่มปรับเปลี่ยนร่างกายนะคะ ไปทีละเล็กละน้อย ไล่มาตั้งแต่การสักกว่า 50 รูปแบบทั่วทั้งตัว จากนั้นนะคะ เธอก็ระเบิดหูทำลิ้น2แฉก หรือแม้กระทั่งสักดวงตาให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ล่ะค่ะแถมเธอนะคะยังบอกอีกว่าเธอวางแผนที่จะทำเขี้ยวให้เหมือนกับแวมไพร์อีก2ซี่ แล้วก็ยังอยากที่จะทำเขาอีกด้วยนะคะ แต่ยังดีนะคะที่เธอเปลี่ยนใจเรื่องทำเขาซะก่อน เพราะเธอคิดว่ามันคงจะไม่เข้ากับอย่างอื่นในร่างกายของเธอสักเท่าไหร่ ไม่งั้นแล้วก็อาจจะออกมาขัดใจหนุ่มๆหลายคนเลยนะคะ แต่แบบนี้เธอก็ดูสวยโดดเด่นไปอีกแบบเหมือนกันนะคะ ซาร่าเกรย์ สำหรับสาววัย 30 ต้นๆคนนี้ เธอนะคะมีดีกรีเป็นถึงศัลยแพทย์เชียวนะคะ ซึ่งเธอได้รับฉายาว่าคุณหมอที่มีรอยสักเยอะที่สุดในโลก ก็จะไม่ให้เรียกแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะคะ เรียกได้ว่าแทบจะทั้งเรือนร่างของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยรอยสักจำนวนมากซะแบบนี้ ซึ่งเธอเริ่มสักตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่อายุเพียงแค่ 16 ปี เธอบอกว่ามันเหมือนกับการบันทึกความเป็นตัวเองลงบนผิวหนัง ซึ่งจากที่ตั้งใจนะคะว่าจะสักเพียงแค่รอยเดียว ไปไปมากลายเป็นเสพติดรอยสัก แล้วก็มีลายสักนะคะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนเหลือพื้นที่ว่างทั่วร่างกายเพียงไม่กี่จุดเท่านั้นเองล่ะค่ะ และเธอนะคะยังได้รับตำแหน่งมิสอิงของประเทศออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์อีกด้วย และแม้ว่าหลายๆคนนะคะจะมองว่าคนมีรอยสักเต็มตัวอย่างเธอนั้นอาจจะดูเหมือนคนไม่ดี แต่เธอก็เชื่อมั่นนะคะว่าคนเรานั้นอย่ามองเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก ให้มองให้ลึกที่จิตใจข้างใน และเธอเองนะคะก็ยังคงรักในสิ่งที่ตัวเองเป็น และตั้งใจที่จะทำมันต่อไปตามที่ใจของเธอต้องการนั่นเองล่ะค่ะ อเล็กซานดรา ซาโดสกา นางแบบสาวนะคะวัย 25 ปีจากประเทศโปแลนด์ที่เมื่อต้นปีคริสตศักราช 2016 ด้วยความที่เธอนะคะเป็นคนคลั่งไคล้ศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังจากโปแลนด์อย่างโปเปกเธอจึงคิดอยากจะทำนัยน์ตาสีดำให้เหมือนกันกับเขาเธอนะคะจึงได้ตัดสินใจจะไปสักลูกตาของเธอให้เป็นสีดำแต่ทว่าเมื่อเธอสักไปได้ไม่กี่วันดวงตาของเธอข้างขวาก็เริ่มรู้สึกเจ็บเธอนะคะก็เลยแจ้งไปยังช่างสักตาของเธอซึ่งเขาก็บอกกับเธอว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ให้ยาแก้ปวดนะคะกับยาแก้อักเสบให้เธอมากินแต่อาการกลับไม่ดีขึ้นและในที่สุดตาข้างนั้นก็มองไม่เห็นเรียกได้ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 4 ปีแล้วซึ่งเธอได้ฟ้องร้องดำเนินคดีกับช่างสักของเธอแต่ก็ยังไร้ซึ่งคำตัดสินและที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นตาข้างซ้ายที่เหลืออยู่ของเธอก็เริ่มที่จะมองไม่เห็นด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าสำหรับอเล็กซานดราแล้วนี่ก็คือบทเรียนครั้งสำคัญที่จะช่วยเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่คิดอยากจะสักดวงตาได้อีกด้วยนะคะ แครอล พราโดสำหรับหญิงสาวนะคะที่เปลี่ยนแปลงตัวเองแบบสุดขั้วคนนี้เธอนั้นเป็นหญิงสาววัย 35 ปีจากเซาเปาโลในประเทศบราซิลซึ่งเธอนะคะยึดอาชีพเป็นช่างเจาะและผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับเปลี่ยนร่างกายเธอเผยว่าเธอนะคะชื่นชอบการสักร่างกายมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เริ่มสักครั้งแรกเมื่อช่วงเธอนะคะอายุได้ 16 ปีเช่นกันนะคะแถมเธอยังบอกอีกว่าสำหรับเธอแล้วการเปลี่ยนแปลงร่างกายมันคือรักแรกพบและนอกจากนี้นะคะเธอยังทำลิ้นของเธอให้เป็น2แฉกสักสีในตาถึง2ครั้งซึ่งครั้งแรกนะคะเป็นสีเหลืองแต่เธอบอกว่าสีแดงนั้นเหมาะกับเธอมากกว่าและเธอก็เลยสักมันด้วยสีแดงแบบนี้ล่ะค่ะเรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคจนดูคล้ายปีศาจสมชื่อฉายาที่เธอตั้งให้กับตัวเองว่า Demon Woman เลยนะคะ อาลาและอารีนาแฮเลอร์ อาลาและอารีนาหรือที่รู้จักนะคะกันในชื่อ The Petunia Twins พี่น้องฝาแฝดวัย 25 ปีจากประเทศเยอรมนีที่ตัดสินใจนะคะมาใช้ชีวิตแล้วก็เปิดร้านสักถึง2แห่งในลอสแอนเจลิสซึ่งพวกเธอบอกว่าพวกเธอเกิดมาเป็นฝาแฝดกันอย่างแท้จริงเพราะไม่ว่ารูปร่างหน้าตาทำให้หลายคนนะคะถึงกับปวดหัวเพราะไม่สามารถที่จะแยกพวกเธอออกว่าใครเป็นใครอีกทั้งพวกเธอทั้งคู่นะคะก็ยังชื่นชอบลายสักเหมือนกันสองพี่น้องเริ่มสักเป็นครั้งแรกตั้งแต่อายุได้17 ปีและลายสักแต่ละลายบนตัวของพวกเธอนั้นนะคะก็ล้วนแล้วแต่มีความหมายทั้งสิ้นซึ่งเธอยังบอกอีกว่าเมื่อคุณเริ่มที่จะสักแล้วก็คุณจะต้องเสพติดมันอย่างแน่นอนเพราะมันนะคะจะทำให้คุณต้องการที่จะสักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนแทบจะไม่เหลือพื้นที่ในร่างกายไว้สำหรับรอยสักเลยล่ะค่ะซึ่งสองพี่น้องฝาแฝดนะคะที่เต็มไปด้วยลายสักสีสันสดใสพร้อมด้วยความน่ารักของพวกเธอบวกกับงานนะคะที่พวกเธอรักเรียกได้ว่าเห็นภาพพวกเธอทั้งคู่แล้วรู้สึกรับรู้ได้เลยนะคะว่าพวกเธอคงจะมีความสุขกับการที่ได้ทำในสิ่งที่พวกเธอรักมากเลยจริงๆนะคะ เอนเซลิกา โปรโตดีอาโคโนวา เรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้นะคะเทรนด์คิ้วหนามาแรงเลยล่ะค่ะ เพราะไม่ว่าสาวๆคนไหนก็ล้วนแล้วแต่สนใจที่จะสักคิ้ว หรือว่าเขียนคิ้วให้ดูสวยได้ทรงกันมากขึ้น แต่สำหรับสาวแอนเซลิกาบล็อกเกอร์สาวชาวรัสเซียวัย 24 ปีคนนี้ เรียกได้ว่าคิ้วของเธอนะคะเป็นเหตุสังเกตได้ เพราะเธอนะคะได้นำเทรนด์แฟชั่นใหม่ด้วยการเขียนคิ้วให้หนาเตอะอย่างกับสะพานพระราม 8 แบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งเธอบอกว่าเธอได้แรงบันดาลใจนะคะมาจากเจ้านก Angry Bird และที่สำคัญเธอยังบอกอีกนะคะว่าทันทีที่คิ้วของเธอถูกเผยแพร่ไปยังโซเชียลมีเดียมันทำให้เธอนั้นโด่งดังเป็นพลุแตกจนมียอดติดตามนะคะในอินสตาแกรมพุ่งไปกว่า 100,000 คนเลยทีเดียวล่ะค่ะ เรียกได้ว่าถึงแม้จะทั้งแปลกทั้งฮาแต่มันกลับสร้างมูลค่าอันมหาศาลให้กับเธอ เพราะมันนะคะดึงดูดโฆษณาต่างๆ ให้หลั่งไหลเข้ามาและช่วยสร้างเงินให้กับเธอได้จำนวนมากเลยล่ะค่ะ เห็นแบบนี้แล้วสาวๆคงอยากจะไปเขียนคิ้วหนาๆเก๋ๆแบบเอนเซลิกาดูกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ นาดีน แอนเดอร์สัน เด็กสาวนะคะที่ชื่นชอบรอยสักและเริ่มสักครั้งแรกตั้งแต่เธออายุได้ 18 ปี ซึ่งเธอบอกว่าพ่อของเธอนั้นเป็นช่างสัก และเธอก็เห็นพ่อทำมันอยู่เสมอ จึงเธอมองว่ามันเป็นศิลปะและเต็มไปด้วยความสวยงาม นาดีนนะคะจึงได้มีความฝันว่าอยากจะเป็นเหมือนกับพ่อของเธอ ซึ่งเธอนะคะหมดเงินไปประมาณ 20,000 ปอนด์หรือว่าราวๆ1 ล้านบาท ในการเปลี่ยนแปลงร่างกายเกือบทั้งตัวของเธอ ให้กลายเป็นรอยสัก เรียกได้ว่าสำหรับนาดีนแล้ว เธอดูสวยเท่ และก็ดูดีในแบบของเธอจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าสำหรับผู้หญิงอย่าหยุดสวยจริงๆนะคะ แต่สำหรับรอยสักเนี่ยมีหลายคนเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าคิดจะสักขึ้นมาแล้วก็ระวังจะเสพติดแล้วสักมันอีกเรื่อยๆเรื่อยๆจนลายพร้อยทั้งตัวแบบนี้ล่ะค่ะ แต่จากที่เห็นในคลิปเนี่ยก็น่าจะจริงนะคะ เป็นแต่บล็อกเกอร์สาวคิ้วหนาเนี่ยล่ะค่ะ ที่เธอเพียงแค่ตั้งใจเขียนออกมาให้ดูฮาแต่กลับกลายเป็นว่าถูกใจคนซะงั้น แถมดึงดูดโฆษณานะคะจากหลายค่ายให้ความสนใจเธอไปเป็นพรีเซนเตอร์อีกด้วย เรียกได้ว่าดวงล้วนๆเลยนะคะเนี่ย หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ